สุนารี ราชสีมาเปิดปมรักร้าว ยอมพูดแล้ว หลังเลิกฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างก็เสียดายค่ะ เมื่อนักร้องลูกทุ่งดังสุนารี ราชสีมานั้น ได้โพสต์ประกาศข่าวร้ายเลิกสามี วาวเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้ว ก่อนลบรูปเกลี้ยงไอจีโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า พึ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นาน ถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตาย ยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆ มากที่สุด ฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกับฉันจังเลยต้องบอกเลยว่าล่าสุดตัวแม่นักร้องลูกทุ่งอย่างสุนารี ราชสีมานั้น ก็ได้เปิดปมรักร้าวยอมพูดแล้ว หลังเลิกกับสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ โดยงานนี้ทางด้านข่าวบันเทิงช่องแปดได้มีการพูดคุยได้ข้อมูลมาว่า ก็ตามที่สุนารีโพสต์ แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีออกมาพูดเอง เร็วๆนี้จะออกมาพูด แต่ก็มีระหองระแหงกันจริง แต่มีประโยคหนึ่งที่คนใกล้ตัวบอกว่า ตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่เลย ไฟแรงมาก ทะเลาะกันหลายครั้ง